เอาแตก วาย วาย อยู่ไส โอเคครับ วันนี้เราจะมาเติมเอาตัวละครใหม่กันนะฮะ ตัวนั้นมีชื่อว่า เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ ดูก่อน เชนมั้ง เออ น่าเชน ถ้าอ่านไม่ผิด เดี๋ยวเราจะเติมใส่แค่เอาตัวละครใหม่นะ เราจะไม่เอาสกินรถ เพราะว่าตังค์ไม่มีอะครับทุกคน ช่วงนี้ไม่มีตังค์เติมเลย เดี๋ยวเติมก่อนละ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่ารับตัวละครเลย เราจะเติมใส่แค่ 100 เพชรก็พอ เอาละ ตอนนี้เราก็เติมเป็นที่เรียบร้อย มารับตัวละครเลย ใช้ทันทีเลย เดี๋ยวอ่านความสามารถก่อน ความสามารถของมันก็คือ ได้รับ HP ชั่วคราว 80 เพิ่มความเสียหายต่อไอวอลและโล่ 40% เป็นระยะเวลา 10 วิ คูลดาวน์ 150 วิ อันนี้ก็แค่เลเวล 1 นะ ยังไม่เลเวล 6 แต่เรายังไม่อัพ เดี๋ยวเราจะเข้า เราจะเล่นตัวเพียวๆเลย เราจะไปเล่นในโหมด 4v4 กันนะ แต่งตัว เราอัพเท่าที่เรามีอัพนะ
Spread your wings and fly.
เหลือ 130 โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อยู่ในโหมด 4v4 นะฮะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วย ตุ้ม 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 หัวเกือบแตกนะ วาย วาย อันใดมาแต่ไส อ้าว อิหยังวะ ดูโชว์สับปืน ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง วาย อีหยังแท้ อีหยังแท้ นัดเดียวจอดอย่างกับเปิดโปร เอ้ย เกะกะ อีหยัง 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 ลอยออกมา จ้า ชาลาลา เก็บเสียงนะ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะ เก็บเสียง เอย เจอแล้ว
Double kill. Double kill.
อ้าว หนึ่งสอง วาย ชนะด้วย มีเกมอยู่ ก็มาดิครับ 2-1 อ่ะ ไม่ได้กลัวนะ โอ้ ไม่เอาดอกเครื่องชุบ ความสามารถสองความสามารถนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะ เอง โอ้โถ โถ โถ มาหลายแท้ โยนระเบิดตอดไป ว้าย ว้าย เพี้ยน อยู่ไสเพี้ยน เศร้าเลย จะไม่อยู่ใกล้คนนี้ละ เนี่ย จะไม่อยู่ใกล้ละ ไม่มาชุบสักที เดี๋ยวเอาขึ้นบนหลังคาดีกว่า อื้อหือ เริ่มเครียดเลย เอาแตก วาย วาย อยู่ไส ฮิวเลือดแป๊บ อ้าว ชนะแล้ว ไม่ต้องฮิว เดอะแบกเน้นๆ มา ได้ปืนครบแล้ว ปืนสายฟรี วาย เดี๋ยวได้หามุมหลบก่อน ตาย เดี๋ยวตัดไปตอนเกมหน้าเลย <laughs> ไม่ต้องดูดีกว่า เดี๋ยวเศร้าด้วยกัน ไป ถ้าเกิดชนะก็ไม่ต้องตัด ถ้าเกิดไม่ชนะก็ค่อยตัดนะ ปราด เอ้า บ่อยู่ นั่นไง นั่นไง รูด รูด เธอไม่ได้ยินเสียงเขาไหมเนี่ย รูด รูด ซ้ำ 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 ชนะ ก็ไม่ต้องสืบนะว่าใครจะได้ MVP ก็ผมอยู่แล้วครับ ก็แบบว่าอะไรล่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ คลิปนี้มีลั่นหัวเยอะอยู่นะ เอ้ย เพราะว่าพัฒนาฝีมือเป็น 100 สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้นะ ถ้าเกิดอยากให้ลงคลิปบ่อยๆ ก็โดเนทด้วยนะจ๊ะ ค่อยมีตังค์เติมเกมมารีวิว <laughs> เฮ้ย ล้อเล่น หยอกๆ ดันคลิปนี้ให้ประมาณแบบยังไง สัก 200-300 ไลค์ก็พอแล้ว เออ เทิร์นมันถึง <laughs> ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็พูดหลายครั้งละ เอาละนะ เอาเป็นว่าไปละ ไป